ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง kohkaego two อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกัน คุณอาจจะเห็นว่าผม เอ่อ มีอะไรแปลกๆตรงหน้าจอตรงนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว ผมเผลอไปฟาร์มและได้มันมาหนึ่งวงอ่ะดิ ใช่แล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ ผมปรับอมตะเคลียร์พื้นที่ไง แล้วที่เรียกพวกมันมา เออ ผมก็เลยฆ่าแม่ง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเผลอกดกดรับมันมา ใช่ วันนี้เราก็จะมาทำ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันแทน อ่า หาวิญญาณแล้วกัน หาวงแหวนวิญญาณ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำละ คือถ้าเราจะหา อ่า ถ้าเราจะหาวงแหวนวิญญาณเพิ่มมันก็จะไม่มี อี พี ที่สี่ไง ใช่ไหมล่ะ อี พี ที่สามนี้เราทำมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่ามัน เอ่อ มันในนี่นะ ผมเผลอไปกดรับวงแหวนวิญญาณอีกอันมา <laughs> นี่เป็นวงแหวนพันปีด้วย งั้นเรามาเริ่มตัดต้นไม้กันเลยเดี๋ยว เออ นี่ไง <laughs> นี่ผมเอามาเคลียร์พื้นที่เฉย แต่มันก็ติดมือมาอีก ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ได้ปรับอมตะหรอก แต่ว่าตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกอะก่อนจะอัดคลิปอะมันมีเอ่อไอเสือมาอยู่ไง คือตรงนี้ผมจะสร้างเป็นบ้านไง แล้วแบบผมเลยต้องเคลียร์พื้นที่ เข้าใจตรงกันนะ คลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านกันล้วนๆเลย มามามา ต้องเอาบล็อกมาสร้างก่อนสิ เพราะว่าเราเอ่อ อ๋อ เราได้ไปตัดไม้ที่ป่าใหญ่ <laughs> ตัดที่ไหนดีๆไม่ชอบเลยชอบตัดที่ป่าใหญ่ เดี๋ยวเราจะทำ เอ่อ เอาเอาค้างอ่ะ มามามา จะเรียกค้างเว้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะทำที่ขุดก่อนแล้วกัน ที่ขุดไม้ ที่ตัดไม้ แล้วก็ที่ขุด เราจะไปขุดเหมืองกันดีกว่า เราจะได้ไม่ไม่ได้มาแค่สร้างบ้าน เออเออเออ ทำไมแหลกอะ แหลกเฉยเลย อย่างนี้ โอ้โห เล่นไงวะ ตรงนี้เราจะทำเป็นกำแพง จากตรงนี้ไปนับมันหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อืม ประมาณนี้แหละ ไม่ชอบเล็กๆกัน เราไม่ได้มาแบบใหญ่โต อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราขี้เกียจ แค่เรามาสร้างบ้านธรรมดาเราขี้เกียจ คิดดู แต่บ้านเรานั้นมันไม่ธรรมดาที่คิดไง แต่มันก็ธรรมดา เอออะไรวะ เราจะตั้งเสาขึ้นมา เดินลงมาปุ๊บ เราจะหาเหมืองขุดกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาแถวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่ค้าไปตรงโน้น ไม่ไม่ เอาที่ค้าไปด้วยดีกว่า เพราะว่าเราลงเหมืองไง ทำเหมืองเองเดี๋ยว เหมืองก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราจะทำเหมืองเอง ถามว่าทำไมไม่ใช้นั่นขุดลงไปขี้เกียจ ขี้เกียจครับ อืม ช่องเราจะมีแต่ความขี้เกียจนะทุกคนไม่ต้องสงสัย บางครั้งมันก็กระตุกแบบค้างนะ แบบ แต่ถ้าเราปล่อยมือปุ๊บมันก็จะแบบกลับไปเหมือนเดิม ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ ตอนแรกยังตกใจเลย คิดแม่ สักทีไหม การที่เราจะมาทำเหมืองเองนั้น เราต้องขุดลงไปอย่างน้อย เอ่อ ประมาณนี้แล้วกัน เกียจ ขี้เกียจละ เพราะเราต้องเอาหินไปทำอย่างอื่นด้วย เอาแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วค่อยทำต่อ คือถ้าเราขุดไปเจอถ่านจะดีมาก ตรงนั้นโคตรมืดเลยสัส เดี๋ยวนี้ผมขอเล่นสปีดเถอะ กดมั่วจัดตอนนี้ไม่มืดความรักของเธอมันช่างรุนแรงจัง หนึ่งสองหนึ่งความรักของเธอมันช่างรุนแรง ให้อีกมาแสดงนำตรงนี้เราจะเอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะเรานั้นต้องไปหาพวกเอ่อตัวอะไรตีวะนั่นอ๋อหิวโอ้ยเรื่องแค่นี้ก็ไม่บอกกูเปิดแดกแม่งลบทีละหนึ่งทั้งชาติก็ฆ่าตัวไม่ตายหรอกบอกเลยเฮ้ยอืม ขุดบ้าน แค่นี้พอ เอ้า ขโมยเตียง จังหวะนี้ แล้วก็เจอเตียงเรียบร้อยจึ๊บ โอเค ไปกันก่อน กลับบ้าน กลับบ้าน ได้ของที่เราต้องการแล้วเดี๋ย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 วแน่ ไอ้ตรงนี้ที่เราเป่าไว้ตอนแรกใช่ป่าวะ ใช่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  เก็บไปสักอันนึง เอาไปแปะตรงบ้านเราก่อน วันนี้บ้านเราโคตรมืดเลย เราต้องเข้าไปในถ้ำ เพื่อที่เราจะไปเอา เอ่อ ที่ เพื่อที่เราจะไปคราฟของนั่นเอง ในถ้ำมันก็เหมือนกับบ้านอีกหลังหนึ่ง เช่นกันนะนะ ต่อไปก็ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ ประตูเออ ประตูยังไม่ได้คราฟเลย ไปแล้วเราก่อน เปิด เจาะ เจาะ แมวขี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชัดเจน อื้อหือ คลิปนี้ออกจะดูโคตรโคตรน่าเบื่อ เพราะเป็นการแค่การสร้างบ้านธรรมดาธรรมดา แล้วจริงจะปรับเป็นอมตะสร้างบ้านก็ได้นะ แต่ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าคลิปมันจะไม่ยาวนานไง ต้องเราปล่อยให้คลิปมันยาวนาน มันก็ตอนที่ล่าสัตว์วิญญาณจะดีกว่า เพราะว่า <sighs> ตื่นเต้นอะไรเงี้ย เออ แล้วทำไมเราไม่สร้างที่ขุด เออ ทำไมเราไม่สร้างที่ขุดวะ โอ้ ดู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 กดอะไรมั่วกันเนี่ย ชอบลืมตัวตลอดเลยว่าตัวเองบินไม่ได้ ใครอยากให้ทำนอกจาก minecraft ทำอะไรก็บอกด้วย ก็ได้นะ อย่างเช่นเกมโน้นเกมนี้เกมนั้นอะไรเงี้ย บ้านเราก็น่าจะใกล้เสร็จละ บ้านเรานั้นจะต้องใช้ประตูอย่างนี้เท่านั้น แล้วประตูนี้ตั้งมาได้ไงเนี่ย อ่า แล้วเราก็ต้อง ต้อง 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 ต้องกดเข้ามาใช่ไหม จากนั้นเราก็ต้องครับ ไม่ใช่ เราต้องวางอย่างนี้ อย่างนี้ บ้านเราโคตรอนาถาเลยจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรตีวะ ตึก แล้วมันก็หายไปเลย ก็ไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไรอ่ะ โคตรเท่ บ้านหลังแรกเราโคตรเท่เป็นไง โคตรเท่ เราก็ต้องสร้างกล่องคราฟ ไม่ใช่ มันต้องเป็นที่คราฟ ต้องเรียกว่าที่คราฟ แล้วก็ต้องคราฟกล่อง อย่างนี้ โอเค คราฟกล่องอย่างนี้ แล้วเราก็เอาเตียงนอนที่เราได้มาเมื่อกี้ มาวางตรงนี้ อ่า เจียนเจียนเจียนนี้ โอเค โอเค แค่นี้ก็พอละ แล้วก็เราก็ต้อง อ่า วางตรงนี้ นี่ เป็นไงโคตรเท่ เราก็เอาของทั้งหมดใส่ไว้ในนี้ เดี๋ยวตายหาขึ้นมาจะบรรลัย อ่าในที่สุดเราก็มีที่ซุกหัวนอนสักที ตั้งแต่ part แรกยัน part สองก็ยังไม่มี part สามต้องมีแล้ว part สามเราก็เลยสร้างขึ้นมานะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองอ่ะแบบอืมไอ้นี่ขึ้นไป ตายแล้วไปเกิดที่อื่นไกลอะไรเงี้ย <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่ไง อะไรอะไรมันก็ลงแต่เขามันจะไปเจอ จะจะปิดคลิปซะหน่อย เออ อ่า มาแล้วนะจ๊ะ อ้าว แหม นี่มันเกะกะจัง ไม่ได้เอาค้อนมาด้วย เฮ้ย เอาเถอะ ก็แค่นี้ โธ่ นี่นะ ฮ่าฮ่า ในที่สุดเราก็มีบ้านซุกหัวนอนสักที งั้นก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน อี พี ที่สี่ อี พี สุดท้ายของไอ้นกไฟ ว่ามันจะเป็น ไม่ อี พี สุดท้ายสิ อี พี อี พี ห้าเนอะ อี พี สุดท้าย เพราะว่า อี พี ห้า นั้น เราจะ จะอะไรเดี๋ยว จะ เอ่อ ไล่ฆ่า สัตว์วิญญาณกันดีกว่า เราจะออกตามหาสัตว์วิญญาณแสนปีกัน แต่เราก็ไม่สามารถดูซับได้อยู่ดี เราแค่ไปเชยชมแค่นั้นพอ ไป ไปละ บ๊ายบาย ของจริงแล้วอันนี้ไปดีกว่า